สามสิบ ล้านบาทของ Miss Universe Thailand ค่ะ เพราะว่าเรามั่นใจมากค่ะว่าองค์กร MUT เนี่ยจะนำพา Alternate เนี่ยไปแบบว่ายิ่งใหญ่แล้วก็สง่างามมากๆ
แปลว่านางงามก็ต่อยอดธุรกิจให้เรา
ใช่แล้วนางงามแล้วก็ผู้ประกวดของเราทุกคนเนี่ยมีความสามารถในการไลฟ์สดแล้วก็สามารถขายของให้กับแบบว่าแบรนด์
ไปได้ดี
Alternate เนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ
แล้วความความกดดันความยากง่ายกับการทำสองจังหวัดนะครับพี่พี่วัน
เวที เวทีอื่นที่มีตัว
เป็นยังไงบ้าง
ตัวเต็ง
จริงๆ ความกดดันเนี่ยน่าจะอยู่ที่ว่าอาจจะเป็นมือใหม่นะคะ แต่ว่าเรามีทีมงานที่ค่อนข้างเพียบพร้อมที่จะแบบว่าสนับสนุนเราอยู่แล้ว ความต่างกันของสองจังหวัดจริงๆ ไม่ได้ต่างกันเลย ต่างเพียงแค่ว่าความอัตลักษณ์ของแต่ละจังหวัดที่ต่างกัน แต่จริงๆ แล้วเนี่ยความเป็น Miss Universe เนี่ยคือมันเหมือนกันก็คือ สาม บี ที่มันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้หนักใจเลย แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีความแตกต่างกันมากนัก ใช่ค่ะ
อย่างพี่วานสเปคสาวงามที่เราอยากได้อยากได้เป็นแบบไหน
ข้อที่หนึ่งเลยก็ต้องสวยนะคะ สวยสง่า แล้วก็ฉลาดปฏิภาณไหวพริบค่ะ และที่สำคัญคือต้องต่อยอดในทางธุรกิจได้ด้วย คือต้องทำงานคู่กับองค์กรของเราได้ แล้วก็สามารถต่อยอดธุรกิจให้กับองค์กรของเราได้ด้วย นี่คือสิ่งที่สำคัญของ Miss Universe ของปีนี้ของสมุทรสาครและบึงกาฬค่ะ
อ่ะอย่าง performance บนเวทีเมื่อกี้เห็นแล้วเป็นยังไงบ้าง
มีใครเข้าตา มีใครแบบรู้สึกว่าปิ๊งไหมคะ
หรือว่าต้องเพิ่มเติมตรงไหนหรือว่า
มีหลายคนนะ จริงๆมีหลายคน คือบางคนนะคะก็มีการ ผ่านเวทีมาบ้างแล้วไม่ว่าจะเป็นน้องแอมมี่นะคะ หรือว่าจะเป็นเอ่อ น้อง น้องน้องตุ๊กตาอย่างเงี้ยก็มีมานะคะ หรือว่าจะเป็นน้องจีจี้ก็มีอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางคนเนี่ยที่เป็นเอ่ออย่างคุณซาร่าอย่างคุณซาร่าเนี่ยคุณซาร่าเนี่ยเขาอาจจะไม่เคยประกวดที่ไหนมาก่อน แต่ว่าเขามาลงที่ของเราเนี่ยเพราะว่าเหตุผลเดียวเลยก็คือบอกว่าเขาอยากให้ลูกเขาภูมิใจ แล้วเขาเป็นความใฝ่ฝันเหมือนกันที่เขาก็อยากจะทำเหมือนกันแต่ว่าเขาอาจจะไม่พร้อม แต่ปีนี้เขาพร้อมแล้ว แล้วเขาอยากให้ลูกเขาเนี่ยภูมิใจมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะได้เหมือนกัน
อย่างพอมีเปิด
อันนี้ซาร่าเข้ามาเองหรือว่าเราดีลครับ
มาเองค่ะ
พอพอเปิดชื่อว่าเป็นคนมีชื่อเสียง มาประกวดอย่างเงี้ยหลาย
หลายคนก็จะแบบ
ค่ะ
คนอาจจะคิดว่าเป็นการว่าจ้างมา
เป็นการดิว
อ่
หรือ
มาหรือ
า
เปล่าดิวมา
เปล่าอะไร
ไม่ม
หรือเปล่าให้เรา
ประมาณ
ีแน่นอน เพราะว่าตอนแรกเนี่ยถามว่ารู้จักกันไหมรู้จักกันบ้างในผ่านสายงาน
ค่ะ
เคยการจ้างงานมาแต่ว่าเคยเคยคุยเหมือนกันว่าอยากจะมาไหมน้องก็บอกไม่มา แต่พอมาปีเนี้ยก็ตกใจเหมือนกันว่าน้องมานะคะ แล้วก็ยินดีมากๆด้วย แล้วก็ เราก็เลยบอกว่าทำไมถึงอยากมา น้องพูดคำเดียวเลยว่า อยากทำให้ลูกภูมิใจตัวเอง จริง ๆ
แล้วอย่างนี้มันจะเหมือนแบบเป็นไกลๆว่าล็อกมงหรือเปล่า
นะคะ
เออ
ไม่ล็อกค่ะ
โอ้
ไม่ล็อกแน่นอนนะคะ
ต้องดูที่หน้างานใช่ไหม
ก็คือยืนยันว่าไม่มีการใช้เงินแล้วก็ไม่ได้สร้างกระแสให้เวทีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีการล็อกค่ะ ไม่มีการสร้างกระแสใดๆเลยก็คือว่าทุกคนที่ได้เอ่อผู้ชนะเลิศของ Miss Universe สาครเอา SAMUT SAKHON และบึงกาฬเนี่ยจะต้องสมมงแน่นอนค่ะ
ในมุมมองของซาร่าในภาพซาร่าเหมาะกับเป็นนางงามแค่ไหนหรือว่าเพราะหลายคนไม่เคยเห็นภาพนี้
เหมาะกับเวที
มาถึงอะไรนะคะ
เหมาะกับการเป็นนางงามแค่ไหน
character ของเขาเหมาะกับการเป็น
character เหมาะ
พี่วันได้ดูได้
นางงามไหม
กับเป็นนางงามขนาดไหนครับ
สัมผัสกับเขาแล้ว
character ของน้องของเขาเหรอคะ
ใช่ครับ
จริงๆเราว่าด้วยด้วยด้วยความเป็นองค์ประกอบของหน้าตาของเขาเนี่ยด้วยความเป็น Miss Universe อยู่แล้ว เพราะว่าเขาเป็นลูกครึ่งหรือว่าอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษเขาได้นะคะ และความความที่เขาเอ่อ เราว่าหลักๆเนี่ย เราเปิดโอกาสให้ความเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวขึ้นมา แล้วเนี่ยหมายความว่าได้คือเขากล้าที่จะเข้ามาหาเรา แล้วก็สามารถที่จะแบบว่า กล้าที่จะแบบแสดงความเป็นตัวตัวเองออกมา ยืนหยัดด้วยตัวเองมาว่าฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่ฉันสามารถที่จะแบบว่าปกป้องครอบครัวได้และสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้นะคะ นี่คือสิ่งที่เรารู้สึกว่านั่นคือ character ของซาร่าที่เรามองแล้วรู้สึกว่าเขาน่าจะสมมงได้
อ่ะด้วยความที่เรา
ใน part ของรางวัลนะครับผม
ใช่หลายคนคาดหวัง
คาดหวังกับเวทีเราด้วยรางวัล
เพราะด้วยความที่เราเป็นสปอนเซอร์เวทีจักรวาล
ใหญ่ด้วย
เวทีใหญ่
และคนละ
ทีนี้เวที
ด้วย
อือ
นี้ของเราเองรางวัลเราจะต้องจึ้งปึ้งขนาด
โอ้
ต้องใหญ่
ไหน
ยรางวัลนี่คือบอกเลยว่าจังหวัดละ
ขนาดไหน
รวมมูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาท
จังหวัดละ
จังหวัดละเลยค่ะ
ค่ะ
ก็คือรวมแล้วก็คือว่าสองจังหวัดนี้ก็คือรวมมูลค่ากว่าสองล้านบาท ใช่เราให้เลยค่ะ
ว่าสองสาวงามที่จะเป็นตัวแทน SAMUT SAKHON กับบึงกาฬ คือรับเต็มๆเลย
จะ ใช่จะรับเต็มๆเลยคนละมากมากกว่าหนึ่งล้านบาท
ค่ะ แล้วท้ายของนางงามจะต้องต่างกันเลยไหมคะ
แต่ละจังหวัด
ทั้งสองจังหวัดนี้
จริงๆ type ของทั้งสองจังหวัดเนี่ยอย่างที่บอกค่ะว่า เออจริงๆเรามองว่าไม่ได้มองไม่ได้ต่างกันมากนักนะคะ อย่างที่เราบอกว่าใครมีความเป็น brain beauty queen แล้วก็ business ได้ครบเนี่ยจริงๆเนี่ยมันสามารถต่อยอดธุรกิจได้ทั้งสองจังหวัดเลย
ค่ะ
นะคะ
อ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้พี่วันฝาก
ฝากถึงรอบ
เวทีเราให้ติดตามแฟนนางงาม
แฟนๆติดตามเวทีเราด้วย
ติดตามได้ที่ไหนบ้างอะไรยังไง
โอเคสำหรับนะคะที่สปอนเซอร์ละกันเนาะค่ะผู้สปอนเซอร์ที่แบบว่าอยากจะเข้ามาสนับสนุนเนี่ยก็สามารถเข้ามาที่เพจ Miss Universe นะคะ SAMUT SAKHON และบึงกาฬได้นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ เป็นแรงสนับสนุนนะคะให้กับว่า พี ดีมือใหม่ของเราเนาะแล้วก็ผู้เข้าประกวดทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าผู้เข้าประกวดของเราทุกคนเนี่ยตั้งใจแล้วก็เต็มที่มากๆที่จะแบบว่า ทำงาน แล้วก็อยากจะแบบว่า เสิร์ฟความเป็นตัวเอง เสิร์ฟความเป็น Miss Universe ได้แบบเต็มที่มากๆจริงๆ ให้กับแบบว่าทุกคนเห็นเลยว่าเขาเนี่ยสมมงแค่ไหนจริงๆค่ะ อยากให้แบบว่าสนับสนุนเขาจริงๆนะคะ
ขอบคุณนะค
โอเค
ขอบ
ะ
ครับ
คุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอานางงามเข้าเข้าเฟรม
พี่วัน
เอานางงามมาถ่ายก่อนนะพี่เตอร์
พี่วันพี่วันขอช็อตเดียวตรงนี้ขอช็อตเดียวตรงนี้ก่อนได้ไหมคะโอเคเดี๋ยวนางงามระหว่างพี่ถอดทางนี้นิดหนึ่งได้ไหมคะจะได้ไม่ติดไมค์อ่าโอเคสวยค่ะมาค่ะหนึ่งสองสามพี่วันยิ้มค่ะหนึ่งสองสาม
ได้ค่ะ
ดีค่ะอีกทีนะคะหนึ่งสองสามเลิศค่ะ
อ่ะพี่วันใส่ตากล้องนี้ครับผม
เดินเข้าเลยค่ะลูก
พี่วันขยับมาข้างหน้าครับผมเดี๋ยวให้